สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตกไหมที่บ้าน
ไม่ตก ตกไม่ถึง ดูมืดมาแล้วเนาะ ไม่ได้หรอ
วิ่งวิ่งโบน
ฮะ
ไอ้โบนนู้นดูเช้าที่ที่เขาตีลังกาอยู่นู่นแหละมอไซค์ จะลื่นอยู่ตรงนี้เลย
เมื่อคืนฝนตกค่ะแรงมากด้วยเนี่ย น้ำขังเลยเนาะที่ตรงที่เราวิ่งอ่ะ อ่าน้ำขังเลย
อ่ะขอเสียหน่อยเร็ว
อืม จะวิ่งได้ไหมค่ะดูสภาพพื้นที่บ่อ ดินเหนียวด้วย ยับนะ
ทำอะไร เขาจะเป็นครับ
ฮะ
อะไร
อะไร
อะไรเอาคิตตี้มาลองไหม
โอ้เสียง ฟ้าร้อง
ได้เปิดเปิดทางฆ่าตัวเองแล้วเลย
ถ้าเละมานี่จบ เพราะว่าเก่าแล้ว
เพราะมันพายุเข้าสองวัน
หนึ่งถึงสี่เมษายนหนู
นี่นะ
เออ
ไม่ใช่สองแล้วเนาะ โอ้ยสายพานอะไร
สายพานคอม เยอะ ดู ทางเราวิ่ง ลงข้างล่างเลย เด็ด
เด็ดเลย เราไม่ได้ไปเอาที่นู้น เราเปิดไปนี่
เปิดหน้านี้นะ
ฮะ
เปิดไปหน้านี้นะ
ไม่รู้อะรอดูเขาอะ
สายพานคอม เอาเลยท้าย เมืองติดกระบะ แกอะไรเนี่ย แกล้งเด็กน้อย โอ้ โอ้ขนาดรถไถนะคะนี่ ตอนนี้จานก็ก็ ตักน้ำออกจากถนนแล้วนะคะจากทางวิ่งแล้วเนี่ย จะคือไหมเนี่ย งานนี้มีลั่นแน่นอนค่ะ
โอ้อ่ะกี่เลือกไงเฮ้ยน้องลูกครูเอ้ย
เท่าแก่รถแต่ละคันก็ standby แล้วค่ะ
อ๋อทำไมมันเอียงข้างหนึ่ง
เย้
เนาะมันเอียงข้างหนึ่งเนาะ โอ้ยรถงูโจหุ่นเยอะนะ เอ๊ะตั้งระบบครบเอ๊ะ
คันแรกรถบริษัท
อันจะพูเอ้เกียจะ
เลย
เล่นไม้โจ้
ยังไม่ถึงไหนเลย
ทางรถโง่เลย
ฟรีเลนๆเลยอ่ะ
คือบางโง่เรา
อู้ถอยจากข้างบน
เอาเลยก็เยี่ยมเลย ดูลูกพี่นะลูกพี่ เหยียบเด้อถ้าไม่เหยียบโดนด่าดิ เหยียบแรงๆให้มันขึ้น
ลื่นข้างล่างกันแหละ เที่ยวแรกค่ะของวันนี้ จะบูหรือจ่า แต่มืดฝนมาแล้วนะคะนู่นฝั่งนู้นเนาะ ถ้าตกลงมาก็เกมเลยค่ะอีกหลายวัน ไฟฟ้า และเฮ้ยและเฮ้ย
เป็นหวัดหรือเปล่า เป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ย โควิดยังหรอ
มิโคเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ แต่ฝนมาก็วิ่งขึ้นรถใครนรถมันเลยนะคะนี่ มิโคเป็นไร
โดนน้ำอ่ะ
โดนน้ำ
เป็นยังไงวะ หมดหมดหมด
ควันดำเลยอ่ะ
ว้าว มาแล้วครับเสี่ยเต๋า
ตายเลย
สองร้อยยี่สิบห้านะคันนี้ แรง
ไปแล้วค่ะ
บ้านบัว
สงวนศักดิ์ส่งเข้าประกวดนะคะ
ก็ไม่ได้อะไรบ้างครับ
เหยียบเหยียบคันเร่งสองขาเลยนะลูกพี่
ไม่บ้างอยู่ยากกับงานนี้ เย็นเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ
รถสวยค้รับเก้า
อืม ไมโครจะรอดไหมเนี่ย
ไปโคตรไปเลยกี้
เสียเสียฝนโปรยลงมาแล้วเนี่ยฝนลงเม็ดแล้ว
แม่นบอก
แมนครับ
แม่นครับ
แมนเฮ้ย
ดีใจมากครับที่ไม่ได้ลงครับ
ดีครับ นอนเว้นครับ
เฮ้ยฝนปล่อยๆมาแล้ว
ถึงคิวเราฝนมา เย
ใจครับไม่ต้องลงครับ
้
ตลอดบอกดีใจครับ รีบตกเลยครับผมจะได้ไม่ต้องลงครับ แค่ตอนนี้ก็กลัวพอแรงแล้วเลยเห็นทาง
ของสอรอลงมาคือจะหอนดีนะ <laughs> คือคลื้นค่ะ นานๆฝนจะตกทีชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำ แต่ที่บ้านของสอรอไม่ตกนะคะนี่ ทำมาที่ทำงานนี่ห่างกัน ยี่สิบโลเนี่ย ฝนตกเฉยเลย เรามาดูสงวนศักดิ์บ้างค่ะ เสี่ยเต๋า
ต้องแนบไก่ก็บ่เห็นวะ แนบไก่เห็นบ่
ซื้อไหมซื้อไหม เสียตะโทรศัพท์พังแล้วค่ะ กล้องพังแล้ว
ที่มันเห็นอยู่ดิ มันเป็นจังซี่วะ มีฝนมาหรอ
เอาเสียเต๋าแล้วแล้วสู้เขาสู้เขา อ้าวไม่โค ทีมงานไทยเจริญค่ะ มึกเสียคิดบอกว่าไม่โคไฟฟ้าโดนฝน รวนเลย ตกแล้วนะพัชชี ดูดูแล้วจะติดกระบะดีชะมัดเลยน่ะ <laughs> โอ้ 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 สุดสุด <laughs> เกียร์สองนะคะนี่ ว้าวหมดหมด หมดค่ะ โรบคอปขึ้นเกียร์สองเลยค่ะ เออ ว้าแรงค่ะแรง
เลยไปเลย โอ้ยฝนมาแล้ว
เราผู้ขาดฝนตกแห้งๆไงเด้อ
ไปสตาร์ทรถไป
รอบนี้เสียตานะคะของโซโลคันสุดท้าย
ไม่ได้ของเขาไม่ได้รถเขายังถอดแผงแอร์อยู่สตาร์ทไม่ได้
ได้หมดแหละไม่เกี่ยวกับแผงแอร์เลยเสียตาอ้างค่ะเสียเสียตาเสียตาปอดแหกค่ะ
รถเขาติดแผงถอดแผงแอร์อยู่มาบ่ได้
แผงแอร์กระใส่ได้คือเก่าเลยรถไม่แล่นย้อนแผงแอร์ดอกค่ะ
บ่ได้ครับต่อไปต้องหมอใหญ่ครับหมอ
อืมไม่ได้ค่ะไม่ได้
ล้อล้อเริ่มยันแล้วครับตอนนี้ฝนก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยตัวแห้งๆได้เทวดาเอ้ย เฮ้ยกูสิห้องสิหัวสิไห้ดอกไปนี่
เสียเช่นเนาะเอาไปจะ
แต่เชน
ไปไหวไหม
สู้เขานะ สู้เขานะ เกียร์สองเลย
โอ้เมื่อกี้เสียเตาซัดเกียร์สองเลยได้เมื่อกี้
แมน
ว้า แรงจัดลัดบอก มาแล้วครับบอยบอลวัด เดินไปนะ ผมไม่วิ่งนะวันนี้นะวิ่งไม่ได้ครับเพราะว่า ช่างดมเรื่องแผงแอร์ผมบอกแล้วไม่ได้ไม่ได้ ต้องให้สอรอวิ่งวันนี้ ผมหยุด วันนี้ผมไม่วิ่ง ต้องให้กรมทางหลวงจัดการทาง ไม่งั้นไม่ได้แน่
เดี๋ยวโอ้โอ้ โอ้รุนแรงค่ะวะ
เดี๋ยวเราฟังเข้าลง
ฝนก็ลงเม็ดแล้วค่ะ
อันตรายมาก
โอ้ยยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะ
ยังไม่ออกตัวเลยแล้วแม่
สู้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 โอ้ลั่น มด มด
เบาเด้อเบาเบา อันตราย ไหวบ่เนี่ย
ไม่ไหวหรอกมั้งมันเป็นมันเป็นพักแล้วอ่ะ เบิร์ด
หมดขนาด ในสั่ง อันนี้เครื่องห้าสูบครับ เท่ากันกับเจ้าเลย แต่ ลงลงไปกับติดเลย
โอ้โอ้พอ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 
โอ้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 ลงไปจมอีก
เออ ไม่โคยางมา
เรียบร้อย เดี๋ยวเราไม่โคเราไม่โค
โอ้ยถอยไงไม่รู้รู้มา อะไร
เดี๋ยวดันทักแกลงน้ำก่อนเอาช็อตเด็ดก่อน อันนี้เด็ดกับรถติดลมอีกนะ
โอ้ยคนโทรก็โทรมาเนาะ
อาจารย์อาจารย์ก็บอกไม่ไหวแล้ว
ตัดสายเลย
ว่า
ว้าว้า
ไอ้เร็วเร็วคนมาแล้ว เลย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 เฮ้ย
เย้ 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 เย
คุณฟ้ามาอีกแล้ว
้ เย้
เฮ้ยให้สอรอลงก่อน
เย้
เฮ้ยให้คันนี้ลงก่อน
อ้าวพอเป็นมวลแล้วพี่น้องพอกันไหมนะคะคลิปหน้าคลิปนี้เศร้ารอบปลอดภัยค่ะไม่ได้ลงแล้ว โอ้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 
เรื่องความความสุขเนื้อเอา
ฮะ จอดจอด
เจอกันใหม่ค่ะคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ ฝากและฝากแชร์ด้วยนะคะ
อะไรวะ